มีรุ่นพิเศษหนึ่งรุ่นประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือ Isuzu D-Max spacecab หนึ่งจุดเก้า L Gear Auto ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน ครับ ไฟหน้าใหม่ Isuzu Vision by แอล อี ดี กระจังหน้า three Dimension กระจังหน้าแบบ Air Curtain ที่มีหลัก Aerodynamic อากาศไหลผ่าน ฝากระโปรงหน้าเพิ่มเส้นสายจาก สอง เป็น สี่ เส้น เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าทั้งหมดเลยครับ ล้อแม็กลายใหม่ สิบสอง ก้าน ขนาด สิบหก นิ้ว ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ Triple Armor เพิ่มเส้นสายฝากระโปรงท้ายอีก สอง เส้นเพื่อความดุดัน ตามนิยาม Unlock Your Potential ภายในตัวรถยังคงความสปอร์ตสีดำเข้มดำดุ เพิ่มลายมิอุระดีไซน์ที่เบาะ และแผงคอนโซลหน้าด้านขวากับด้านซ้าย เปลี่ยนหน้าจอจากขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว และเพิ่ม Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay ทำให้ไม่ต้องใช้สายในการเชื่อมต่อระหว่างวิทยุตัวรถกับโทรศัพท์มือถือ เปลี่ยนช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าจาก ยู เอส บี Type A เปลี่ยนกลายเป็น ยู เอส บี Type C ที่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เร็วยิ่งขึ้นแบบ fast charge ทำให้แบตโทรศัพท์เต็มเร็วขึ้นจากจุดนี้ครับ สามารถถ่ายโอนประจุไฟฟ้าได้ถึง สาม แอมแปร์ ราคาเกียร์กระปุกจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน สำหรับสีขาว และสีบรอนซ์เงินกับสีเทาบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท ส่วนในเกียร์ออโต้ราคาจะเพิ่มขึ้นอีก สี่หมื่น บาท และโปรโมชั่นเปิดตัวดาวน์เริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสอง บาท เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ถามได้เลยจ้า